เป็นไหมมีอาการปวดจากโรคข้อเข่าเสื่อม ข้ออักเสบ โรคเกาต์กระเบนเหน็บ หัวเข่าดังก๊อบแก๊บนั่งยืนเดินวิ่งก็ปวด เป็นผู้ป่วยติดเตียง หรือมีโรคประจำตัว เบาหวานไขมันความดันสูง อาการปวดเหล่านี้จะค่อยๆแย่ลง เมื่อถึงจุดหนึ่งเราอาจจะฟื้นฟูไม่ทัน กระดูกจะมาเสียดสีกันทำให้เวลาเราลุกยืนหรือทำอะไร จะรู้สึกปวดไปตลอดเลยครับ ซึ่งการแก้ของแพทย์แผนปัจจุบันก็คือเอาข้อเทียมมาใส่ให้ แต่เราแก้ไขด้วยวิธีการกระตุ้นและฟื้นฟู โดยใช้สารที่เรียกว่า UC2 ครับ และนี่คือเคล็ดลับของเราที่จะทำให้คุณรอดพ้นจากอาการเหล่านี้ โดยที่คุณไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดอีกต่อไป วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับว่าต้องทำอย่างไร ผมเป็นคนหนึ่งที่อาการเหล่านี้ปวดเข่าปวดข้อ และที่ปวดบ่อยๆ ก็คือตรงกระเบนเหน็บนั่นเองครับ ก่อนหน้านี้ผมออกกำลังกายหนักมากตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นอะไรมาก เดี๋ยวมันก็หายของมันเอง แต่ปรากฏว่าผ่านไปหลายเดือน มันก็ยังไม่ดีขึ้นเลย เวลาเดินลุกนั่ง รู้สึกเจ็บแป๊บเลยครับ ผมก็ตัดสินใจไปหาหมอ หมอก็ให้ยาแก้ปวดมา พอทานไปมันก็ดีขึ้นฮะ แต่ก็แค่ชั่วคราว สุดท้ายก็กลับมาปวดเหมือนเดิมครับ ผมเลยหาทางออกอื่น จนได้พบกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ แคลลิฟคอลลาเจนชนิดพิเศษ ผสมกับสมุนไพรทั้ง 7 ชนิด กินแล้วไม่มีผลข้างเคียงใด ๆ เขากล้าการันตีด้วยครับว่า หลังจากกินแล้ว 7 วันถ้าไม่ดีขึ้น ยินดีคืนเงินด้วยครับ ผมเลยกล้าที่จะลอง ทานไปเม็ดเดียว ตื่นเช้ามาอาการเจ็บแทบจะไม่มีเลยครับ พอทานไปครบ 7 วัน ตอนนี้หายสนิทเลยครับ ไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดอีกต่อไปแล้วครับ หลายคนฟังมาถึงตรงนี้คงคิดว่ามีสารอันตรายแน่นอน ผมก็เลยส่งไปตรวจไม่พบสารอันตรายเลยครับ และผมได้มีโอกาสได้คุยกับทีมงาน เลยรู้เลยว่าสารที่อยู่ในแคลลิฟนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา และมีผลการวิจัยรองรับด้วย ที่สำคัญสามารถฟื้นฟูในส่วนของข้อต่อที่เสียหายได้ ลดการอักเสบทำให้การปวดหายไปครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลย ไม่มีภาวะข้างเคียงเกิดขึ้นภายในร่างกายด้วยครับ แคลลิฟ1กล่อง 399 บาทเท่านั้น ทานได้ 5 วันครับ ซึ่งตัวผมทานแค่ 5 วันก็หายสนิทแล้ว ถือว่าคุ้มมากครับ แลกกับการหายปวด เพราะไปหาหมอทีเนี่ยก็หมดไปเป็นพันเลยครับ ถ้าคุณคิดเหมือนกันก็คลิกที่ปุ่มด้านล่าง สั่งแคลลิฟไปลองกันได้เลยครับ และที่สำคัญคุณไม่ต้องกลัวว่าไม่เห็นผลและจะเสียเงินฟรี เพราะสามารถคืนเงินได้ แต่ถ้าหากเห็นผล คุณก็ไม่ต้องเสียเงินไปหาหมออีกเลย อาการปวดข้อยิ่งทิ้งไว้ยิ่งเป็นหนักนะครับ รีบแก้ไขตั้งแต่ต้นเหตุซะตอนนี้ลองทานแคลลิฟดูสิครับ แต่ถ้าหากคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นไปอีก เราขอแนะนำยานวดกล้ามเนื้อไคเตกิบูสเตอร์เพื่อบรรเทาการปวดให้ลดลง ถ้าหากสนใจกดสั่งซื้อที่ปุ่มด้านล่างได้เลยครับ